26 กรกฎาคม 2565 พร้อมหรือยังรัฐช่วยเหลือรับเป็นเงินสด เช็คสิทธิ์ล่าสุด รีบลงทะเบียนรับเงินส่วนนี้ กลุ่มนี้เท่านั้นที่ได้รับเงิน ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ คลิปนี้มาแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเหมือนเช่นเคยค่ะ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ทางรัฐก็ให้สิทธิ์ในการขอรับความช่วยเหลือเดือนละ 3,000 บาท นานสูงสุดถึง 3 เดือน จะเป็นพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน บัตรคนจนได้รับด้วยหรือไม่ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะสำหรับข้อมูลในคลิปนะคะ ก็นำมาจากเว็บไซต์ของสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 2 กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการประกาศไว้ว่า นายจุติ ไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ เรื่องการคุ้มครองและสนับสนุนช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ประสบความเดือดร้อน โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ประกาศไว้เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 ดังนั้นประกาศก็มีผลใช้แล้วตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม 2563 การให้ความช่วยเหลือในการประกาศนี้จะครอบคลุมในทุกด้าน ได้แก่การช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ถูกทารุณกรรม ผู้สูงอายุที่ถูกแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง ผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาทางด้านครอบครัว ด้านที่พักอาศัย อาหารและเครื่องนุ่งห่ม สำหรับผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพและต้องการความช่วยเหลือ ก็สามารถแจ้งหรือยื่นคำขอได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดกระทรวงพม.หรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โทรได้เลยที่เบอร์ 1300 และสำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในต่างจังหวัด ก็สามารถแจ้งหรือยื่นคำขอได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนั้นๆ ศูนย์พัฒนาจัดการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ หรือหน่วยงานสังกัดกระทรวงพม.
การช่วยเหลือนี้ถ้าเรายื่นคำขอร้องแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะได้ให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ได้รับความเดือดร้อนตามที่กำหนดไว้ และก็จะพิจารณาว่าเห็นควรหรือไม่ที่จะให้ความช่วยเหลือด้านค่าใช้จ่าย ค่าพาหนะเดินทาง ค่าอาหาร ค่าเครื่องนุ่งห่ม หรือค่ารักษาพยาบาลในเบื้องต้น ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถพิจารณาช่วยเหลือตามความเหมาะสม โดยต่อครั้งไม่เกิน 3,000 บาท และไม่เกิน 3 ครั้งต่อคนต่อปี ซึ่งก็เป็นเงินสูงสุด 9,000 บาทนั่นเองค่ะ ทั้งนี้ในการพิจารณาอนุมัติจ่ายเงินให้การช่วยเหลือแก่ผู้สูงอายุในเขตกรุงเทพ ให้สิทธิ์แก่อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเป็นผู้พิจารณา และในส่วนของต่างจังหวัด ก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายพิจารณาอนุมัติ ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับความเดือดร้อนทุกๆด้านเลยนะคะ ก็สามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้ที่พม.จังหวัดของแต่ละจังหวัดนั่นเองค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ